สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำเว็บไซต์ค่ะ ที่สามารถเพิ่มยอดต่างๆเนี่ยบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในหัวข้อของ Facebook กันค่ะ สิ่งที่เราทำวันนี้นะคะ คือการที่เราจะมาเพิ่มยอดไลค์ของโพสต์เรานั่นเองค่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ายังไม่มียอดไลค์เลยจะมาเพิ่มยอดไลค์เนี่ยให้มีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ วิธีการนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกลิงก์ด้านล่างค่ะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่คลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ให้มากดสมัครใช้งานกันก่อนนะคะ เมื่อกดเข้ามาที่แถบสีเขียวเนี่ยก็จะให้กรอกข้อมูลทุกอย่างนะคะ ให้ครบถ้วนเลย จากนั้นเนี่ยก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ เมื่อติ๊กเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ หรือใครนะคะต้องการล็อกอินผ่าน Gmail เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่วนเรานะคะมีบัญชีแล้วก็จะลงชื่อเข้าใช้งานค่ะ เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่ทำต่อมาคือให้มาที่คำสั่งซื้อใหม่ เมื่อกดมาแล้วนะคะ ก็ให้มาคลิกแพลตฟอร์มทางด้านบนด้านนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลย เราจะเข้ามาที่หัวข้อของ Facebook กันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาที่คำว่าหมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ตอนนี้หมวดหมู่นะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ หัวข้อที่เราต้องการนะคะ คือการที่เราต้องการเพิ่มไลค์โพสต์นั่นเองค่ะ เราจะลองใช้อันนี้กันนะคะ หลังจากที่เราเพิ่มไลค์โพสต์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาที่หัวข้อบริการค่ะ ซึ่งบริการเนี่ยก็มีหลากหลายเลย เราจะเห็นได้ว่านะคะ มันจะมี ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อันนี้เราจะลองเลือกตามที่เพื่อนๆนะคะต้องการกันได้เลยค่ะ สิ่งที่เราจะเลือกนะคะจะเป็นอ่ะอันนี้แล้วกันค่ะ ต่อมานะคะมาที่ช่องลิงก์ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โพสต์ของเรากันนะคะ เราก็จะมาคัดลอกลิงก์ทางด้านนี้ค่ะ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำมาวางได้เลยนะคะ หลังจากที่วางในช่องลิงก์เรียบร้อยก็มาที่ช่องจำนวนค่ะ ก็ใส่ยอดที่เพื่อนๆนะคะต้องการ ให้มีการเพิ่มยอดไลค์ในโพสต์ของตัวเองค่ะ อย่างเช่นต้องการเพิ่มหนึ่งร้อยไลค์เราก็ใส่เข้าไปหนึ่งร้อยได้เลยค่ะ มันก็จะมีเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายคำนวณมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ให้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆได้ทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือเพื่อนๆจะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อก็ได้นะคะ ประวัติการสั่งซื้อเนี่ยก็จะขึ้นหน้าออเดอร์แบบนี้เลย สิ่งที่ปรากฏเนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์ระบุแบบนี้ แล้วก็จะมีวันที่เวลาระบุเรียบร้อยเลยค่ะ รวมถึงสถานะด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนั่นเอง ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะคะ เราไปดูหัวข้อต่างๆของแพลต ของหน้าเว็บไซต์นี้กันดีกว่าค่ะ หัวข้อเติมเงินนะคะ ก็เป็นหัวข้อหนึ่งค่ะที่ผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องเข้ามาในหัวข้อนี้กันนะคะ เพื่อเข้ามาเติมเงินใช้งานนั่นเอง ในการเติมเงินนะคะจะมีสามช่องทางด้วยกันค่ะ ก็คือช่องทางแรกจะเป็นช่องทางพร้อมเพย์ค่ะ รองรับทุกธนาคารเลย เพื่อนๆสามารถที่จะกรอกยอดทางด้านนี้ แล้วกดเติมเงินเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะเป็นช่องทางที่สองนะคะ ช่องทาง True Money Wallet นะคะ ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกับ คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่เลย แต่อาจจะมีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมทางด้านนี้เพิ่มเข้ามา แล้วก็มียอดรวมนะคะ รวมให้เพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการจ่ายเข้ามาค่ะ ต่อมานะคะช่องทางที่สามค่ะ ช่องทาง คริปโตเคอเรนซีนะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ช่องทางนี้ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ หากเข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหานะคะ สามารถมาที่หัวข้อนี้ได้เลย นั่นคือหัวข้อติดต่อแอดมินนั่นเองค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่เนี่ยระบุบอกเรียบร้อยเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะแจ้งได้เลย เช่นติดปัญหาออเดอร์ก็สามารถคลิกออเดอร์แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาเข้ามาเลยค่ะว่าต้องการให้ทำอะไรค่ะ อย่างเช่นต้องการเร่งความเร็วก็คลิกได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่เลขออเดอร์ให้เรียบร้อยนะคะ บางคนอาจจะต้องการชี้แจงรายละเอียดก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความหรือแนบรูปภาพมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่งตั๋วมาได้เลย หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทางการแอดไลน์เข้ามาค่ะเพื่อนๆก็สามารถแอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เค เอ็ม โซเชียล มาแบบนี้ได้เลย หรือจะกดที่แถบทางด้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สแกนเข้ามาได้เลยนะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ หัวข้อการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาลองใช้งานแล้ว อยากให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมกับเพื่อนๆด้วย ก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ส่งต่อไปให้คนอื่นเข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้ค่ะ โดยนะคะมีการสมัครเข้ามาใช้งานเนี่ยก็ได้รับอัตราคอมมิชชั่นไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆเนี่ยค่ะมียอดใช้จ่ายสะสมเนี่ยถึง ห้าร้อย นะคะ ก็ได้รับการกดนะคะให้ดูซีรีส์จีนเนี่ยฟรีถึง สี่ร้อย รายการเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษอีกสิทธิหนึ่งนะคะที่เพื่อนเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอออเดอร์นะคะทำการดำเนินการนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่โพสต์ของเรากันค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ refresh สักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลองเลื่อนดูค่ะ หลังจากที่เรา refresh ไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดขึ้นมาครบถึง หนึ่งร้อย แล้วนั่นเองค่ะ เป็นยอดไลค์แบบนี้เลย ซึ่งทางเว็บไซต์ค่ะ ก็ดำเนินการให้กับเพื่อนๆเนี่ยไวมากๆเลย และใช้เวลาไม่นานด้วย เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ที่จะเข้ามาลองใช้เว็บไซต์เนี่ย ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ เข้ามาลองเล่นลองศึกษากันดูก่อนได้ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ที่ที่สอนเทคนิคเกี่ยวกับการเพิ่มยอดไลค์ Facebook เนี่ย ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะ มีคลิปอะไรดีใหม่ๆ หรือว่าคำแนะนำดีๆค่ะ ก็ให้เพื่อนรอติดตามรับชมได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ